ครับเรามาต่อกันที่เลเวล7นะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแห่งการอัปเกรดตัวละครนะครับเราจะไปรับ quest ตามเมืองต่างๆกันฮะ นี่ขึ้นมาเลย quest เหล่าดวงวิญญาณ เราพบวิธีถอนคำสาปแล้ว โอ้ ทางไหนเอ่ย อ๋อเป็น quest ต่อเนื่องจากนักเวทนะฮะ สรุปว่าพวกเจ้าค้นพบวิธีแล้วหรือ ใช่คำสาปนั้นมีพลังจากลูกแก้ววิญญาณ งั้นถ้าเราทำลายลูกแก้วนั่นคำสาปก็จะสูญพลัง นี่แหละแผนการปล่อยเราจัดการเอง อันนี้คือแผนการเหรอ โอ้ไกลเอาเรื่องนะครับ ระหว่างทางเราก็แวะเก็บเลเวลสักหน่อยครับ เฮ้ย เชื่อ จึกจึกจึก นี่เราเผาผ่านเข้าไป นี่นี่นี่ นี่ ฟันต่อเนื่องฟันต่อเนื่อง ดูอ่านเสากันนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม อนุสาวรีย์นั่นดูสิมีจารึกอยู่บนนั้นด้วย อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ในโซนภารกิจ เราน่าจะใกล้ลูกแก้วอันแรกแล้วนะ มีวงเวทนะครับ โอ้ นี่ลูกแก้วกำลังปรากฏตัวขึ้นใช่ไหม เฮ้ยมัน monster ปะเนี่ย โห เวทอะไรกันเนี่ย โอ้ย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  เจ็บหนักเจ็บหนัก มันไม่ต้องไล่เวทเลยเหรอ โอ้ อีอะอ่ะ เฮ้ย โอ้โหรถวูบเลย ก่อน เติมเลือดก่อน ลูกแก้วหายไปอันนึงแล้ว อ๋อเราต้องไปไล่เก็บลูกแก้วให้หมดใช่ไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โหยังมาตอดมาโดนอีกนะ ตาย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  ต้องมาเติมเลือดอีก เข้าไปดูในถ้ำกันเลยนะครับ ลูกแก้วอันต่อไปอยู่ในถ้ำนั่น ฟังนะเพื่อจะทำลายลูกแก้วเราต้องเคลียร์ทุกอย่างข้างในนั้นให้หมด โอเค โอ้โห monster เยอะมาก รอมาทีละตัว เฮ้ยสองตลบ นี่ ไปแล้วหนึ่ง ไอตัวนี้แพ้พลังเวทนะครับ อุ้ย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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เฮ้ย แรงซะด้วย โอเค ไอตัวกำปั้นนี่ต้องเอาเวทเผาผ่านมัน นี่ไง เฮ้ยอย่า เผาไปดิ ในนี้มีบอลไหมเนี่ย เฮ้ย มาสองตัวเลยเหรอ โอ้โหว้าวไป เอาสองตัวพร้อมกัน นี่แน่ หลบได้เฟ้ย เฮ้ย ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้พลังโจมตีมันแรงมาก เริ่มใหม่นะ <laughs> ทีเดียวมันเล่นเราตายเลยครับ เอาไอ้พวกหมัดไปฆ่าก่อน นี่ มันมาแล้วมันมาแล้ว ต้องระวังไอ้แพะนี่อย่างมากเลยเนี่ย เมื่อกี้เราโดนทีเดียวตายเลย สุดยอดเลย เลเวล 9แล้ว เราตีแรงขึ้นอีกนะครับ ไอ้แพะสายฟ้าตามอ่ะ อึช อย่านี่ โอ้มาดิมาดิ ตี18แล้วเฟ้ย ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเกือบโดนอ่ะ โอ้โห มา สู้ฟัด เรามางัดกับบอสมันต่อนะครับ เฮ้ยพลังเหมือนเดิมเลย ระวังเฮ้ย มันเรียกเวทเร็วมากครับ โอ้โห เอามานี่ดิ เฮ้ยโดน21นะเฟ้ย โอ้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  เกือบตาย ดูซิว่าได้อะไร จึงเฮ้ยชุดก่อใหม่อะครับโห น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่เนี่ย บวก6 โอเคเราต้องจัดการพวกหมาป่าพวกนี้ให้หมดด้วยนะฮะเนี่ย นี่พลังเวท24อุ้ย ถ้าเคลียร์ไม่หมดของก็ไม่ออก มา2ตัวพร้อมกันเลย เอ้ย ไม่โดนไม่โดน ตรงนี้ตัว ของตลบครับนี่ไง ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมี3นี่โอ้โหทีเดียวตาย เลเวล10แล้วแรงขึ้นไปอีก ระเบิดกันปุ้มปั้มเลยครับ โดนแรงแล้วใช่ไหมนาย เฮ้ยอย่า นี่ ตาย เมียว เจอพลังนี้เข้าไป โอเค เราทำลายมันได้แล้วนะครับ โอเคไปดูข้างนอกอีกว่ามีอีกจุดหนึ่งไหม ไป โอ้นี่เจอท่านหัวหน้านักเวท มนต์คาถายังไม่สลายไป ข้าคิดว่าลูกแก้ววิญญาณสุดท้ายน่าจะถูกใส่ไว้ในตัวราชาเอง ฮะ เราจะทำลายพระราชาไม่ได้นะ ข้าต้องดึงมันออกมาแล้วกำจัดมันทิ้งซะ ข้าพร้อมแล้วเราจะไปช่วยพระราชาด้วยกัน โอ้เลเวล11นะครับ quest ต่อไปคือเราจะไปช่วยพระราชากันนะครับ quest ที่เราจะไปช่วยพระราชาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวพวกนี้ก่อน ดูพลังไฟ โอ้เข้ายากเข้ายากเข้ายาก <laughs> อัปเกรดไฟให้แรงขึ้นก็น่าจะดีนะครับเนี่ย เย้ย ตอนนี้ตังเรามีเท่าไหร่วะ โอ้ยมีอยู่600แล้วครับ ถ้าจะไปช่วยพระราชาก็ต้องไปทางนี้สิ จึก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  นี่เดี๋ยวแวะเติมเลือดนิดนึง เฉียบ โอเค แล้วเราก็ลองไปดูในร้านจอมเวทนะครับว่าอัพพลังเพิ่มได้ไหม100ทองจัดไป เลเวล2อัพอีก นี่เลเวล3นะครับ ขั้นต่อไป300ตังค์หมดพอดีครับ มันต้องแรงมากแน่เลยนะ โอเค รับ quest ต่อไปนะครับ The Lion King เฮ้ย ช่วยราชาเลโอนาร์โด หัวหน้านักเวทอยู่ในวังพร้อมแล้วที่จะดึงลูกแก้วออกมา เราต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครรบกวนเขาได้ โอ้ อ๋อกำลังมาช่วยพระราชาอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย มีตัวอะไรมา โอ้โห วงเวท2อัน มีบางคนพยายามจะขัดขวางเรานะครับ เฮ้ย นี่ลูกเวทใหม่เป็นไง35อุ้ย โดนไป1ครับ วงมันเล็กมากเลยอ่ะ เฮ้ย มีกระโดดด้วยเหรอ นี่เรา มีมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มังกรเจ็ต เก็บเวล มา ตัวที่2ไง ร้อนไหม โอ้โห จะโอเคไหม <laughs> เรือไม่โอเคเท่าไหร่ หัวหน้านักเวทเจ้าได้จัดการ เฮ้ย ทำไมมันเป็นวงเวทอ่ะ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง อ๋อ ให้ขาดจากข้า ดาโคสเขาควบคุมข้า โอ้ เป็นบอสไปแล้วครับ เอ้า <laughs> What เอาใหม่ โอ้ทีเดียวร่วงเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะไม่ให้เสียเลือดระหว่างต่อสู้ มา มาอีกตัวหนึ่ง นี่ ตีไม่เข้าเหรอ คราวถึงคราวของมังกรเจ็ต นี่เรา เผาไปดิ เอ้ย อย่า เราทำได้ดีนะครับ ตอนนี้ เริ่มมีรถ 1 2 จึบ แล้วก็สู้กับ หัวหน้าจอมเวทครับ หาจังหวะก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ยเวสสี่ทิศทาง เย้ยมีฮิวด้วย เฮ้ยสี่ทิศหนีก่อน นี่ สี่ทิศทางเหรอ level up เลยนะครับ เจ้าดีขึ้นหรือยัง ข้าเมียวเสียใจจริงๆดาโค้ดมันอ้าวโดนอีกแล้วเหรอ แต่พระราชาปลอดภัยแล้ว โอ้ฟาบาท เจ้าช่วยชีวิตฟาบาทเอาไว้ขอบคุณมากโลหิตมังกรหนุ่ม ตอนนี้เจ้าสามารถกลับไปทำอะไรก็ตามที่เจ้าทำค้างไว้อยู่ แน่นอนข้ามีรางวัลให้เจ้า โอ้ ดาบอย่างเท่ครับ ข้าขอมอบอัญมณีประจำตระกูลให้แก่เจ้าโลหิตมังกรหนุ่ม มันสุดยอดมากๆฟาบาท ตอนนี้เราควรจะเพิ่มกำลังป้องกันเพื่อดาโคสจะกลับมา เราเป็นหนี้เจ้าจริงๆโลหิตมังกร โห level up แบบบึงบั่งครับ ดาบใหม่อย่างใหญ่ โอ้เฟี้ยวเลยดูดิ มีภารกิจอะไรให้ทำอีกไหมโอ้โหเลเวล25เลยอะ ไม่ภารกิจมันเลเวลไปไกลจัง อันนี้หมดแล้วครับ โหฟัน2ทีตายครับดูดิ ในหมู่บ้านนี้มีอะไรให้ทำบ้างครับ เลเวล2 quest ตามหาแม่นะครับ ชาวนาพวกนี้ต้องรักแม่มากๆเราช่วยเขานะ เนี่ยชาวนา <laughs> นักรบสุดยอด2คนอยู่ที่นี่แล้ว แม่ของข้าหายตัวไปนักเวทได้สร้างคาถาสำหรับตามหาให้ข้า แต่เขาต้องการโลหะชนิดพิเศษแต่ข้างนอกนั่นมันอันตรายเกินไปสำหรับข้า แล้วโลหะอยู่ที่ไหนกันล่ะ มันอยู่ที่นี่ตรงที่ข้าทำเครื่องหมายไว้ เราจะหาโลหะนี่ให้เองแมวน้อยคำรามนะครับ ตรงไหนวะ เฮ้ยมอนกิกี้เราไม่กลัวครับตอนนี้ เราโหดแล้วครับ อ๋ออยู่ในถ้ำนี่เอง เจอดาบนี้เข้าไป2ทีตาย ฟันแบบชิบฉับ เย้ยอย่าประมาท ถ้ำเลเวล2นี่แน่ ได้ดาบนี้ไปแบบโหดจัด เอ๊ะอะไรวะ อ๋อหมวกซ้ำนี่ อ๋อถ้าซ้ำมันจะเป็นการตีบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ไฟก็มีเหมือนกัน โอ้ไฟเราแรงแล้ว ค้นพบหมวกประหลาดถูกฝังอยู่ นั่นหรือเปล่าหมวกหน้าตาน่าขนลุกนั่น ไหนอะ เราเก็บไปแล้วเหรอ เฮ้เจ้ามานี่สิ ข้าเห็นเจ้ากำลังช่วยเจ้าแมวบ้อง เจ้าหมายถึงชาวนาจอมคำรามนั่นหรือ ก่อนนี้เขาเคยพูดบางอย่างเกี่ยวกับเขาว่าได้ยินเสียงข้างในหัว แล้วจากนั้นเขาก็เริ่มหอนคำรามบ้าๆแบบนั้นไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย อันนี้แมวตัวผู้หญิงเหรอครับเนี่ย การคำรามนั่นไม่ปกติหรือ ยังไงก็เถอะข้าแค่อยากจะเตือนเจ้าไปละ โดนปีศาจสิงหรือเปล่า เอาหมวกประหลาดมาให้แมวแล้วครับ เจ้าหามันเจอ yes นี่จะช่วยข้าได้ ข้าหมายถึงช่วยตามหาแม่ต่างหาก มีบางอย่างแปลกๆนะครับ หมวกนี้น่าทรงพลังมากขนาดที่ใช้ตามหาน่ะ ไม่ต้องใช้พลังมากขนาดนี้หรอกเจ้ารู้ไหม อย่ามาจุ้น เอ้า นี่รางวัลของเจ้าแล้วกลับมาอีกนะ ข้าต้องการให้เจ้าช่วยเหลืออีก เอ๊ะ นิสัยมันดูแปลกๆนะครับเนี่ย ผมต้องเคลียร์ quest พื้นที่นี้เสร็จ เติมเลือดกันครับ เครื่อง นักเวทบอกว่าแม่ของข้าติดอยู่ในคำสาป เราต้องทำพิธีกัญชาแมวเพื่อทำลายมัน นี่แม่ของเจ้าเข้าไปพัวพันกับความยุ่งยากแบบนี้ได้ยังไงนะ ที่นี่มีกัญชาแมวอยู่บางส่วน ปล่อยมันไปรอบๆพุ่มไม้นั่น ข้าจะเข้าร่วมด้วยทีหลัง ไอ้แมวตัวนี้มันน่าสงสัยจริงๆเลยครับ คุณได้โรยกัญชาแมวจำนวนหนึ่ง ตรงนี้อีก อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ พิธีกรรมมันแปลกๆแฮะ เยี่ยมมาก ทีนี้เดินไปตรงใจกลางของสามเหลี่ยม เฮ้ย กลายร่างมาครับเนี่ย เอาแล้ว โอ้โห แต่ตีเดียวตายหมด ดูสิ หน้าวงแหวนพิธีแตกออก ใช่จริงด้วยครับ นั่นมันอันตรายนะ ข้าจะดึงหนวดเจ้าเป็นการชดใช้ชาวนา ข้าไม่รู้เลยจริงๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ ข้าสาบาน ข้าจะปิดประกาศอีกทีคราวหลังนี่รางวัลของเจ้า โอ้โห มี quest ขึ้นอีกไหมเนี่ย ภารกิจ วงแหวน นักเวทพบบางอย่างเกี่ยวกับแม่ของเขานะครับ นักเวทได้พบขั้นตอนต่อไปเพื่อจะเป็นอิสระแล้ว อิสระของแม่ข้าแน่นอน อิสรภาพ เจ้านี่ดูมีพิรุธสุดๆเลยรู้ไหม เจอกันข้างนอกข้าจะบอกให้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ในนี้มีตัวอะไรปะเนี่ย โอเคมานี่แล้วครับ เริ่มจากตรงนั้น วิ่งตามเข็มนาฬิกา3รอบ โอเค นี่เหรอ1 2 3เวียนเทียนไหมเนี่ย <laughs> เอาต้องวิ่งให้โดนจุดด้วย คราวนี้ทวนเข็มนาฬิกา2รอบ ฮะ เจ้านี่กำลังล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทวน1รอบแล้วนะครับ แล้วก็ทวนอีก2รอบ นั่นมีความสุข <laughs> ดูมันได้ผลนะครับ เอ้า เรียก monster มาอีกแล้วเหรอ พระเจ้าช่วย นั่นมันวงแหวนอีกแล้ว เฮ้ย มีหลายวงเลยอะ ตัวแรงมาเนี่ย เตรียมขนปุกปุยให้ดี ไหนอะ พร้อมมากแล้วตอนนี้ครับ ไม่ต้องเตือน พร้อมยันทุกก้อนขน เอ้า ไม่เห็นมีอะไรอะ วงแหวนเวทมันหายไปเองอะเห็นไหม คราวนี้ไม่มี monster งงนะครับ ก็ดี ที่ตอนนี้เจ้ายังดูโอเคอยู่ชาวนา ยังเหลืออะไรอีกนิดหน่อยต้องทำ เช็คที่กระดานภารกิจอีกทีละกัน อันนี้รางวัลของเจ้า เฮ้ย ขวานผู้พิทักษ์ อ๋อ มันเป็นเซตผู้พิทักษ์ยกเซตเลยเนี่ย quest ชาวนา quest ที่4ครับ อิสรภาพ และได้รับ 1,000 EXP นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วข้าสัญญา เจ้าต้องไปเคลียร์สถานที่ให้ เจ้าต้องไปเคลียร์สถานที่นี้ให้เรียบร้อย ที่ที่ข้าทำเครื่องหมายไว้ อย่างน้อยก็เคลียร์เรียบร้อยตอนนี้เลย โอเค ในป่ามี2ตัว 3ตัว นี่ 3-4 ตัว ฆ่าให้หมด ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยดาบเราเทพขนาดนี้ไปฟัดมังกรได้แล้วเนี่ย พร้อมนะสหายถ้ำค้างคาวนะครับ ถ้ำเลเวล8โห ค้างคาวมาต้อนรับก่อนเลย เราได้ดาบโคตรเทพมานะครับไม่กลัว เฮ้ย เฝ้าอะไรกันอะ level up ฟันแหลกครับ เฮ้ยเดินในน้ำได้ด้วยเหรอ หมวกนักเวทครับ แต่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง ผ่าน โอ้ปลาย่างเกิดอะไรขึ้นเราต้องออกไปจากเดี๋ยวนี้ ถ้ำจะถล่มมั้ยเนี่ย โอ้โหวงแหวนพิธีแตกออกแล้วครับ ทางเดินนี้จะนำพาเราไปที่ไหนกันเอ่ย ตรงนี้นี่เอง นั่นวงแหวนอีกแล้ว อ๋อแล้วก็ไปต่อตรงนู้นอีกเหรอ โอ้โหแล้วก็วนไปตรงนู้นอีกทีนึง นี่มาที่ชาวนาเดี๋ยวนะแป๊บนึง นั่นใช่หมวกจากตอนนั้นหรือเปล่า เฮ้ยเอาแล้วมันหายเข้าไปในหมวก มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น แปลกๆแล้วครับเนี่ย ข้าเป็นอิสรภาพแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อัศวินเหรอ เอ้าแล้วมันก็หายไปเลย เราต้องตามหาชาวนาจอมคำรามเดี๋ยวนี้ ชาวนาอธิบายมานะมันทำลายมนต์คาถาแล้วแล้วมีบางอย่างที่ทรงพลังมากหลุดออกไป ฮะ นี่ข้ารู้จักพวกเจ้าเหรอเจ้าทำลายมนต์คาถา ใช่ก็เจ้าบอกให้เราทำ โอ้ ข้าเริ่มจำเรื่องราวเมื่อเร็วๆนี้ได้แล้ว แต่ข้ายังได้ยินเสียงหอนคำรามอยู่ในหัวข้าด้วย มันน่าจะโดนสิงนะ เจ้าจะบอกว่าเราไม่ได้คุยกับเจ้าตลอดเวลามานี่หรอกเหรอ โอ้เขาแมวนี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้ามันคุยกับข้าอีกข้าจะแจ้งให้ในประกาศ โอ้เหมือนเราปล่อยสัตว์ประหลาดออกไปแล้วนะฮะ ตายแน่ ก็ภารกิจต่อไปครับนักกระซิบ นี่ต้องเป็นบอสแน่เลย ข้าว่าข้ารู้แล้วว่าอะไรถูกปล่อยออกมาแล้วมันอยู่ไหน ครับเราไปจัดการปิดภารกิจนี้ให้เรียบร้อยนะครับ มันคุยกับข้าแล้วบอกชื่อมามันชื่อดาโคสไอตัวเดิมนี่หว่า ข้ารอเจ้าอยู่ตลอดมาที่ที่ราบเหมียว มาแล้วสายเหมียวมาทำให้มันจบๆไปกันเถอะ ที่ราบเหมียว อยู่ตรงโน้นเลยเหรอ ระหว่างทางก็เก็บเวลไปด้วยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดูซิว่าเราส่งไอเทมระดับ 5,000 ได้ยัง เฮ้ยมี650เอง ต้องเก็บอีกเยอะ เนี่ยได้ทีละบาท2บาท นี่ดาโครส นั่นไงดวงวิญญาณ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นมังกรเลย เจ้าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่หยุดความทุกข์ทรมานของข้าได้หรือเปล่า เจ้าพูดอะไร เปิดมาก็เอาเลยเหรอโอ้โห เลือดลดไปครึ่งหนึ่งอะ โย่ โดนอีกทีนึงตายเลยมั้งเนี่ยเรา เฮ้ยไปคิดเกินไปแล้ว แถมให้อีกทีก่อนจาก นี่ ก่อนจาก เรียบร้อยมันอยู่นั่น เฮ้ยไอ้พวกนี้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยออกไป ดาโครขังข้าไว้ที่นี่ข้าอ่อนแอเกินกว่าที่จะช่วยทำอะไรได้ ขอบคุณข้าจากไปอย่างสงบได้แล้ว โหแล้วมันก็หนีหายไปเลยครับ โมโหกะโหลกโหอย่างเท่อะ เอ้ยตามมาทำไมขอใส่โมโหกะโหลกก่อน โอ้โหเฟี้ยวจัดครับ ข้ากังวลมากข้าดีใจจริงๆที่จบลงด้วยดี มันถูกกับดักวิญญาณมังกร เจ้านายมีสายเลือดเกี่ยวพันกับมังกรรู้ไหมนักกระซิบอะ อ๋อมังกรนักกระซิบเหรอ เมี่ยวไม่ดีกว่า นี่คือทองตอบแทนสำหรับปัญหาทั้งหลาย ได้เท่าไหร่ครับอุ้ย250โอเคแล้วก็เคลียร์ภารกิจหลักไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับ และใน part ที่2ก็ต้องขอพักแต่เพียงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ย่าย่าย่า